สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีวันเช้าวันเสาร์นะคะ มื้อนี้อีแม่ก็สิมาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่ผักอีตู่นะคะ เดี๋ยวกำลังสิต้มหน่อไม้ ตอนนี้นึ่งข้าวอยู่ เห็นปะ สาวบอไม่อยู่นะวันนี้ โอ้ย นางอดกินของแซ่บ ดูน้องด้วย หนูอ่ะ นาน อย่าทำไอ้นี่แตกนะ ไป เราไปลงมือทำกันเลยค่ะพี่น้อง ฝานหน่อไม้เสร็จ ฝานหน่อไม้แล้วก็จะเอาไปต้ม ต้มสักน้ำหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง ข้อยสิพามาเบิ่งลูกข้อย โอ้ย โอ้ย เปื้อนหมดเลย ธานอสเอ้ย อื้อหือ วันนี้แม่บ้านไม่อยู่ด้วยนะ วันนี้แม่บ้านไม่อยู่ด้วยนะ มา ธานอสละเลงข้าวโอ๊ต อร่อยไหม เมื่อกี้นี้กระรอกมันวิ่งผ่านไอ้ตรงเนี้ยนะพี่น้อง กระรอกหลายหลาย มันสิมาตามไอ้ตรงเนี้ยต้นไม้เห็นบ่ กระรอกหลายตัวแล้วโซเฟียเนาะ ไม่เห็นกระรอกไหม กระรอกวิ่งแบบเยอะ มันเป็นธรรมชาติดีนะ ต้นไม้เยอะ โอ๊ย ลูกข่อย ต้มหน่อไม้จักน้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาความขมมันออกเนาะ แล้วเราจะเอาไปแกงค่ะ ข้าวก็สุกพอดีค่ะพี่น้อง นี่เฮาก็ต้มหน่อไม้เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้เห็ดเผาะที่แม่วินนี่ไปหามาจากภูแถวกาฬสินธุ์นะคะพี่น้อง เพิ่นก็หามาให้ลูกสาวกินเนาะ มีแต่อ่อนๆ เลย โอ้ย ลูกก็ไห้ กำลังสิตำข้าวเบือค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่ปลาร้าแม่เหรียญลงไปนิดนึง ผงชูรสใส่เยอะๆ ข้อยเป็นคนมักกินผงนัวเด้อพี่น้อง รสดี ปลาแดกงง ข้าวเบือ หอมแดง พริก พริกกะเหรี่ยง ข้อยลืมใส่หอมแดง ข้อยก็เลยไปหยิบใส่มาตำ หั่นลืม แต่พอใส่ข้าวเบือแล้วต้องขยันคนนะพี่น้อง เพราะซั่นมันเหนียว ว้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวกะนึ่งสุกแล้วนะ วินนี่บ่ใส่ผักขา ได้ใส่ผักอีตู่ มักผักอีตู่ แซ่บจ้า ไปกินข้าวกัน